ค่ะก็จริงๆมาร่วมต้องบอกว่ายังไงอ่ะมาแสดงความยินดีด้วยนะคะกับ SC Asset นะคะเพราะว่าได้ข่าวว่าปิดโครงการเร็วมากนะคะแต่พอมาถึงก็ไม่สงสัยเลยค่ะว่าทำไมถึงปิดโครงการได้เร็วแล้วก็ง่ายขนาดนี้เพราะว่าตัวบ้านนั้นนะคะก็เป็นแอปก็น่าซื้อจริงๆค่ะด้วยฟังก์ชันต่างๆแล้วก็ด้วยขนาดของบ้านนะเข้ามาคือใหญ่มากๆแล้วก็มีฟังก์ชันตอบโจทย์ ต้องเรียกว่าตอบโจทย์ทุกเจเนอเรชันเลยค่ะถ้าเกิดว่า นึกภาพตัวเองว่าครอบครัวตัวเองย้ายเข้ามาอยู่ในนี้ก็คือตอบโจทย์ทุกคนในบ้านเลยไม่ว่าจะเป็นลูกสาวหรือว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็ ในเรื่องอื่นๆในเรื่องของการบริการหลังการขายนะคะแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆเรื่องของ นวัตกรรมต่างๆที่เขารองรับ เรื่องของความปลอดภัยทุกอย่างมีครบจบที่นี่เลยแล้วก็ที่สำคัญที่สุดในเรื่องของความน่าเชื่อถือของแบรนด์ SC Asset ค่ะก็เป็นที่ยอมรับแล้วก็น่าเชื่อถือ สำหรับ ลูกค้ามานานนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ วางใจได้ก็เลยรู้สึกว่าเออ อันนี้ตัดสินใจไม่ยากเลยค่ะถ้าเราเป็นลูกค้าที่จะมาที่นี่เราก็เลือก เลือกซื้อบ้านกับทาง SC Asset ค่ะ
ถ้าพูดถึงบ้านในฝันพี่แอฟคิดว่ามันจะต้องมีอะไรสำหรับเรา
สำหรับแอฟเออในฐานะที่มีลูกสาวด้วยนะคือ แน่นอนว่าต้องมี space แล้วก็มีฟังก์ชันที่ตอบโจทย์การใช้งานจริงนะคะแล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยอันนี้สำคัญพอๆกันกับเรื่องของฟังก์ชันบ้านนะคะคือเรื่องของความปลอดภัยเพราะว่าเราต้องออกไปทำงานทุกวัน แน่นอนว่าเราต้องการ สถานที่ที่เออเราลูกอยู่นี่แล้วเราเราวางใจได้เราเราสามารถจะแบบว่ามีสติสมาธิไปทำงานได้อย่างไม่ต้องห่วงใดๆคือจริงๆมันอาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบความไม่ปลอดภัยขนาดนั้นนะแต่ว่าปัญหาจุกจิกในบ้านหรืออะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าเราสบายใจได้ว่าว่ามีอะไรแล้วจะมีคนที่คอยช่วยเราอย่างของ SC Asset เขาก็จะมีแอปพลิเคชัน ที่ที่มีอะไรแล้วก็จะแจ้งเขาได้เลย อันนี้แอฟรู้สึกว่าสะดวกมากๆเลย แล้วก็สำคัญมากๆสำหรับ เอาง่ายๆก็บ้านที่ไม่มีผู้ชายแล้วอะมันก็คือถ้ามีอะไรก็รู้ว่าจะมีมีทีมที่ support เราตรงนี้ได้ ในขณะที่เราไม่อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้แอฟรู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์มากๆจริงๆ
พี่แอฟฝากโครงการด้วยใจแม้จะหมดไปแล้ว
โครงการใหม่นะคะ ก็จริงๆวันนี้มาแสดงความยินดีกับ แกรนด์ แบงคอกบูเลอวาร์ดนะคะของ SC Asset นะคะ แต่เมื่อกี้ได้ฟัง ทางทีม present มีอีกหลายๆ โครงการของ SC Asset เลยที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ในอีกหลายๆทำเล อันนี้แอฟก็เป็นหนึ่งในแฟนคลับของ SC Asset นะคะ ก็จะคอยติดตาม แล้วก็คิดว่าจะต้องมีบ้านที่โดนใจผู้บริโภคอย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็ คิดว่าในแต่ละทำเลแล้วก็แต่ละรูปแบบบ้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์นะคะ แล้วก็แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆในบ้านตอบโจทย์ทุกคนได้อย่างแน่นอน ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับทุกโครงการของ SC Asset ค่ะ